สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ได้น้ำพริกนะคะ ทุกคนจ๋า น้ำพริกกับข้าวสวยค่ะ ทุกคนจ๋า แล้วก็มีผักนะคะ อันนี้เป็นผักเคลนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้กินหน่อไม้ฝรั่งเป็นครั้งแรก หน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ หายากนะคะ ทุกคนจ๋า แต่ว่านี่ก็เห็นคนอื่นเขากินนะคะ ก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ นี่ก็เลยไปเจอที่เขาเรียกอะไรนะ ไปช้อปปิ้งมาค่ะทุกคนจ๋า ไปเจอที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เขามีหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ นานๆจะเห็นทีนะคะ ทุกคนจ๋า เห็นไม่บ่อยนะคะเนาะ ที่นี้อยู่นะคะ ที่อื่นอาจจะมีเยอะก็ได้นะคะ ทุกคนจ๋า แต่ตรงที่นี้ไม่ค่อยมีนะคะ นี่ก็เลยซื้อมาลองมากินดูค่ะ เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะ ตั้งแต่อยู่เมืองไทยนี่ก็ไม่เคยกินสีขาวนะคะ ทุกคนจ๋า กินแต่สีเขียวเนาะ หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมนี่ก็หลายวันแล้วค่ะ ทุกคนจ๋า เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะทุกคน มาจ้ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ ทุกคนจ๋า มาเด้อพี่น้อง ไม่ค่อยได้กินน้ำพริก ก็ไม่ได้กินนานแล้วค่ะทุกคนจ๋าเนาะ ก็คิดๆอยากกินน้ำพริกค่ะทุกคน มานะจ๊ะทุกคนจ๋า ได้ผักของโปรดพอดีเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้อากาศแบบแปรปรวนนะคะ ทุกคนจ๋า ฝนก็ตกด้วย ตรงนี้เขาเหนียวค่ะทุกคน ก้านเขา ก็เลยเสียงไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่นะคะ ทุกคนจ๋า อาจจะเป็นหวัดหน่อยนึงนะ มาจ้ะทุกคน มาลองดูค่ะทุกคนจ๋า ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่นี้จะต้มนะคะทุกคนจ๋า เขาเปราะมากเลยนะคะทุกคน แบบกรอบมากค่ะทุกคนจ๋า นี่ไม่ได้เอามากินแบบสดๆเนาะ นี่เอามาลวกกิน รสชาติหวานๆค่ะทุกคนจ๋า อร่อยดีค่ะ รสชาติไม่ค่อย กลิ่นไม่แรงเหมือนสีเขียวนะคะทุกคนจ๋าเนาะ หวานดีค่ะทุกคน สีเขียวจะกลิ่นแรงกว่าค่ะทุกคนจ๋า ก็อร่อยอีกแบบนึงค่ะทุกคน กินก้าน มาจ้ะทุกคน อร่อย หวานกว่าสีเขียวอ่ะทุกคนจ้ารสชาติ แซ่บ ผักเคล นี่ลวกไม่นานนะ ลวกแป๊บเดียว ขอให้ได้น้ำพริกอร่อยอ่ะทุกคนจ้ะแซ่บอ่ะ หวานดี ต้นหอมนี่ก็เหี่ยวหมดแล้ว ซื้อมาแล้วกินไม่ทัน อร่อยดิ อร่อยจ้ะพี่น้องจ๋า ครั้งแรกที่กินก็หวานหวานหวานดีค่ะ หวานกว่าสีเขียวนะคะ ทุกคนจ๋าหน่อไม้ฝรั่งนะ สีขาวนะ หวานดีค่ะทุกคน โอเคจ้าทุกคนจ๋าคลิปนี้ก็นี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคนจ๋าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจ้าทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้าไปเลยจ้าสวัสดีค่ะ